ใครชื่อลาเต้ ใครชื่อลาเต้ใครเป็น good boy ใครเป็น good boy ไหนขอมือหน่อยโอ้ยเก่งจังเลยครับไหนอีกข้างนึง ข้างนี้แล้วขอบคุณครับ ไหนอีกข้างนึง อีกข้างนึง ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนอีกข้างนึงไหนอีกข้างนึงอีกข้างนึงเอาข้างนี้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 นี่ ไหน เอาสองข้างเลยสองข้างสองข้างอีกข้างนึงเอาข้างนี้ก็โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ good boy good boy good boy ไหนอีกข้างนึงครับอีกข้างนึงไหนโอ้ยขอบคุณครับอันนี้อะไรติดหน้าโอ้ยขอบคุณครับ good boy ใครเป็น good boy ฮะใครเป็น good boy ฮะ ใครเป็น good boy ในมือในมือในมือได้ในมือ ได้ขอมือก่อน ไหนโอ้ยโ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 ยเก่งจังเลย good boy ไหนปัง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 เอ้ยอิงอิงนี่อิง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  หนูยอมแพ้แล้ว ไอ้หนูยอมแพ้แล้ว เฮ้ยหนูยอมแพ้แล้ว ปุ้ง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  ปุ้ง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  ดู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 ขา ดูขา ปุ้ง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  โอ้ยยุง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  จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ได้เหรอ